สวัสดีทุกคนป้าต้อยจะปลูกภูพานเฮแล้ว
ง่ายเนี่ยขุดหลุม
ปลูกง่ายๆ หลุมที่ป้าต้อยเตรียมไว้ หลุมมหัศจรรย์ อ้าวผู้ช่วย เอาช่วยกันปลูก อ่า
บอกหน่อยว่าต้องเอาใบไปทางไหน
ใครอ่ะ ทำไมอ่ะแม่ ก็ทางนั้นนะถูกแล้วมะ
ตื้นไปไหมเนี่ย
ภูพานเฮห้าต้น ทำไมอ่ะ
หลังใบหลังใบ
ก็ต้องเอาหน้า เอาหน้าใบไปทางตะวัน ตะวันตกไม่ใช่เหรอ ฮะ ทำไมล่ะผู้ช่วย <laughs> อย่ากระโดดน้ำนะ โดดเลย โดดเลย โดดไปเลย
อย่าช้าอย่าช้าโดดเลยปักไปก่อนเผื่อทำร่มเขาบอกให้ทำร่มให้แข็งแรงสามสี่เดือนบัดในคลิปนะ
ป้าต้อยปักไม้ไว้เตรียมทำร่มให้ภูพานเฮ ปักไม้ไว้ก่อน ตอนนี้เราปลูกตอนเย็น แดดร่มลมตก
แดดไม่ร่มแต่ลมไม่ตก
ลมยังไม่ตก ไม่เอาจอบอ่ะแม่
หน่อยเดียว ไม่รู้ต้องแกะออกแบบ
แกะอะไร
<laughs>
ดินน่ะเหรอ แล้วแม่ดูมาเขาว่าไง
เขาไม่ได้แกะเขาก็ปลูกไปเลย แกะดินออกของสั่งแน่ๆ
รดน้ำปะเนี่ยแม่
รถสิ
ภูพานเฮต้นที่สองปลูกเสร็จแล้ว
หมายหายไปไหนอัน
นู่นเหรอ ไหน
โอ้ย
นู่นเหรอ
โอ้ย
ผู้ช่วยก็ไม่ได้เอาไปนะ ลงไปข้างล่างเงียบเลย เดี๋ยวไปปลูกอีกสามต้น ดูดินของป้าต้อยนี่
ปลูกง่ายๆเอง เห็นปะเนี่ย ว่าแทงแทงดินขึ้นมา <laughs> ที่แท้ทำดินไว้แล้ว <laughs> อืม
ดินที่ป้าต้อยเตรียมไว้อย่างดี เสร็จแล้ว คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ